ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ
คันนี้ Isuzu d-max นะครับผมไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับ เครื่อง 2005 คันนี้ปี 07 นะครับผมเสาอากาศกลางแล้วนะครับ คันนี้หล่อๆเลย ล้อ TE 37ครับผมมีคอกเตี้ยพร้อมไว้บรรทุกใช้งานได้เลยนะครับ ทรงหล่อๆนะครับ เครื่อง 2005 ดีเซล พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้ราคา 159,000 บาทนะครับ ภายในเดิมๆนะครับผม เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลนะครับคันนี้ เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลของไม่เร็วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไฟหน้าข้าวหลามหล่อๆ จัดทรงมาแล้วนะครับ กระจังเป็นหน้ายักษ์ ปึ๊บนี่ครับผม เครื่อง 2,500 นะครับ เครื่อง 2,500 ดีเซลนะครับ สวยๆหน้าตาเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆหมดนะครับใครสนใจเอาไปบรรทุกใช้งานนะครับ มาได้เลยนะครับคันนี้หล่อๆนะครับ 159,000 บาทนะครับ สนใจ add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะ นี่พาดูรอบคันอีกทีหนึ่ง ลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ปี 07 นะคันนี้เครื่อง 2,500 โอเค